สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิบปีหกแปดนะครับผม สูตรเม็ดเดียว สามฮานอยนะ เมื่อวานนี้ผมให้ศูนย์นะ ผมเน้นเป็นพิเศษ พิเศษแล้วก็เอ่อพิเศษแล้วก็ปกตินะครับนะ พิเศษนี่ออกมา ศูนย์เจ็ด พิเศษ ศูนย์เจ็ด วี ไอ พี ออกมา ศูนย์สาม นะ เมื่อวานนี้นะ สาม อ่ะ เมื่อวานนี้ศูนย์นะ ศูนย์มาสองฮานอยนะ เป็นฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี แล้วก็เข้าเป็นตัวเน้นนะ ศูนย์สาม นะ กับ ศูนย์เจ็ด นะ เป็นตัวเน้นตรงๆเลยอ่า ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับฮานอยเมื่อวานนี้ มาลุ้นกันต่อนะครับผมสูตรเม็ดเดียวสามฮานอยวันนี้เด่น เด่นวันนี้ผมให้ห้าแล้วกันนะ อ่ะ สามฮานอยขอให้มีห้ามาแล้วกันเนาะ ก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้าเก้า แล้วก็ห้าสามกันห้าหกแล้วก็ห้าสี่เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ กันห้าศูนย์นะ ห้าหกไม่เอา เอาห้าศูนย์ดีกว่า กันห้าศูนย์นะครับ เลขศูนย์นะ ห้าศูนย์กับห้าสี่ ไม่มีแต่ห้าหกกับห้าห้านะ คง คงไม่มาห้าหกกับมาห้านะทุกคนนะ คงไม่ออกเลขเบิ้ลนะ วันนี้ยี่สิบสาม ห้าแน่นอนทุกคนวันนี้มีห้ามาแน่นอน วันวันนี้ผมมั่นใจ ต้องมีห้ามาแน่นอน พิเศษนะกับ V แล้วกันนะ พิเศษกับ วี ไอ พี นะสองฮานอยนี่เลยนะขอให้มีห้ามาแล้วกัน ปกติก็เผื่อๆไว้ ตัวเน้นก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งห้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ดนะครับผม สำหรับหวยฮานอยนะครับผมนะสูตรเม็ดเดียวก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ